สวัสดีครับ เด็กนักเรียนนะครับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเด็กๆคุณครูนะครับ จะให้เด็กๆนักเรียนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ได้เรียนเกี่ยวกับสัญลักษณ์ต่างๆของโน้ตดนตรีนะครับว่าสัญลักษณ์ต่างๆของตัวโน้ตดนตรี ที่เราใช้ในการบรรเลงหรือการเล่นมาให้เพื่อให้เกิดเป็นเพลงเนี่ย ที่มีความไพเราะเนี่ย เราจะต้อง รู้จักเกี่ยวกับ สัญลักษณ์ต่างๆของตัวโน้ตดนตรีนะครับว่า โน้ตดนตรีหรือสัญลักษณ์ต่างๆเนี่ยมีความสำคัญและ ความจำเป็นอย่างไรบ้างในการเล่นดนตรี เพื่อให้ดนตรีที่เราเล่นออกมานะครับ มีความไพเราะเพราะฉะนั้น เราจะต้อง รู้เกี่ยวกับ ตัวโน้ตดนตรีนะครับนะครับ ทีนี้เรามารู้กันเลยนะครับเกี่ยวกับตัวโน้ตดนตรีนะครับ บอกว่า ในการเล่นดนตรีแต่ละชนิดนี่นะครับ หรือแม้กระทั่งการขับร้องเพลง ให้ดนตรีที่บรรเลงหรือการขับร้องนะครับมีความไพเราะ เราจะต้องอาศัยในเรื่องการรู้จักของตัวโน้ตดนตรี หรือบางครั้ง เราจะต้องรู้จักสัญลักษณ์ต่างๆ ของโน้ตดนตรี เพื่อที่ เวลาที่เราเล่นดนตรีเนี่ย เราจะเล่นดนตรีทำให้เกิดความเข้าใจ หรือบางครั้งนะครับทำให้เพลงเนี่ย มีความไพเราะ ทีนี้ สัญลักษณ์ที่นักเรียนควรจะรู้จักในการเล่นดนตรีนะครับ หนึ่ง ระดับเสียงของตัวโน้ต สอง กุญแจซอลและกุญแจฟาเบส สาม บรรทัดห้าเส้น สี่ เครื่องหมายกำกับจังหวะ ห้า อัตราจังหวะของตัวโน้ตดนตรี ทีนี้เรามาดูเลยครับอันแรกก็คือเครื่องหมายกำกับจังหวะก็คือการที่เรากำกับจังหวะในการเล่นดนตรี จะมีกุญแจซอลและกบรรทัดห้าเส้นทุกอันนะครับนักเรียนสังเกตได้ดีแล้วก็มีเลขสอง สอง สองตัวหมายความว่า ในหนึ่งห้องเนี่ยเราตอนเล่นดนตรีก็เพียงแค่สองจังหวะต่อไป อันที่สอง สี่ส่วนสี่หมายความว่าในหนึ่งห้องเราก็เล่นดนตรีให้ครบสี่จังหวะก็คือปรบมือไปสี่ครั้งหรือปรบมือหนึ่งครั้ง หรือปรบมือสองครั้งนะครับ หกส่วนแปดเราก็ปรบมือไปหกจังหวะของต่อในแต่ละห้องต่อไปนะครับ เรามารู้ระดับเสียงของตัวโน้ตดนตรีที่ใช้ในการเล่นดนตรีนะครับระดับเสียงของตัวโน้ตดนตรีอันนี้คุณครูขอทบทวนของเดิมนิดหนึ่งนะครับ ระดับเสียงของตัวโน้ตดนตรีนะครับ อยู่บนบรรทัดห้าเส้นก็คือ โดเรมีฟาโซลาทีโดโดทีลาซอลฟามีเรโด โดเรมีฟาโซลาทีโดโดทีลาซอลฟามีเรโดเส้นที่หนึ่งโดเรมีสองเรสามมีสี่ฟาห้าซอลหกลาเจ็ดทีแปดโดเนี่ยครับเรียงอยู่บนบรรทัดห้าเส้นเอาทีนี้ เรามารู้จักเครื่องหมายตัวอื่นๆกันต่อนะครับก็คือ กุญแจซอน แล้วก็กุญแจฟาเบตนะเขาบอกว่า ใช้สำหรับกำกับระดับเสียงของตัวโน้ตดนตรี ให้เสียงปกติหรือว่าเสียงต่ำนะครับสำหรับกุญแจซอนอันที่หนึ่งนะครับตั้งกันดูนะครับ อันแรกเลยนะครับม้วนม้วนลงมาแล้วก็ไล่ลงมานะครับแล้วก็ม้วนขึ้นบนนิดหนึ่งอันนี้เรียกว่ากุญแจซอน ใช้สำหรับระดับเสียงของตัวโน้ตดนตรีที่ปกติหรือเสียงสูงต่อไปอันที่สองกุญแจฟาเบตอยู่คล้ายเลขหนึ่งแล้วมีจุดด้านหลังสองอันหรือว่าเลขเก้านะครับมีจุดด้านหลังสองอันนะครับ เรียกว่ากุญแจฟาเบตนะครับกุญแจฟาเบต ใช้สำหรับกำกับเสียงระดับเสียงของตัวโน้ตที่เสียงต่ำ ต่อไปนะครับ บรรทัดห้าเส้น บรรทัดห้าเส้นนะครับก็คือบรรทัดนะครับที่ใช้ในการบันทึกระดับเสียงของตัวโน้ตลงไปนะครับ เพื่อให้ได้บทเพลงตามต้องการตามเสียงของตัวโน้ตนะครับนี่คือบรรทัดห้าเส้นทีนี้ด้านล่างก็เป็นการอ่านเสียงตัวโน้ตที่อยู่บนบรรทัดห้าเส้นอันนี้นักเรียนคงจะเข้าใจแล้วนะครับที่คุณครูให้ทำไปแล้วนะครับต่อไปอัตราจังหวะของตัวโน้ตดนตรีนะครับมีดังต่อไปนี้โน้ตตัวกลมมีค่าสี่จังหวะเราก็ปรบมือสี่ครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ โน้ตตัวขาวมีค่าสองจังหวะเราก็ปรบมือสองครั้งหนึ่ง สอง โน้ตตัวดำหนึ่งจังหวะเราก็ปรบมือหนึ่งครั้งหนึ่ง โน้ตตัวขบเบ็ดหนึ่งชั้นเราก็ปรบมือครึ่งจังหวะหนึ่งและต่อไปทีนี้เครื่องหมายตัวหยุดอ่าหยุดตัว หยุดตัวกลมก็หยุดสี่จังหวะหยุดตัวขาวก็สองจังหวะเท่ากับเสียงตัวโน้ตด้านหน้าเลยหยุดตัวดำก็หยุดหนึ่งจังหวะหยุดตัวขบเบ็ดก็หนึ่ง ส่วนสองจังหวะหรือครึ่งจังหวะแค่นั้นเองนะครับคือมีความหมายเหมือนกันเลยครับเป็นแค่เล่นหรือว่าหยุดนะครับ สำหรับวันนี้วิชาดนตรีก็หมดเพียงเท่านี้นะครับสำหรับชั้นป สาม บ๊ายบายครับ